เพื่อนๆครับกุ้งตัวใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่ มากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันเลยนะครับ
เล ย ครับไปกัน
เล
เล
ย
ย
นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับที่คิวเกะเลยนะครับ
ครับ
ใช้มือจะได้กินง่ายๆ
พ่อครับ
มันตัวใหญ่มากเลยนะครับ
มา
เนื้อมันก็จะกรุบๆนะครับ
มันอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆจะ
เนื้อเนื้อมันนุ่มมากใช่ไหมครับลูก
ครับ
ครับ
อาใช้มือแกะเลยครับ
ใช้มือแกะ
ใช้มือแกะ เรือยาวมากเลย
ว้าวหลาลำนะเนี่ย
ขนดินกับทรายแล้วก็หินครับ เรือเนี่ยยาวมากเลยนะ
ใช่ครับ
เรือลำนี้ต้อง
อยากเขาเล่นใช่
ครับวันนี้เราอยู่กับช่องคิว
ครับ
แอนคุณ family
แอนคนทำมาริโช
show วันนี้เราจะมากินกุ้งกันที่ มองอำเภอบางปะอิน
มันเป็นร้านอาหารอะไรครับลูก
กุ้งตัว กุ้งครับครับตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในนะครับ ว่าข้างในจะอร่อยแค่ไหนนะครับ
พ่อครับ
วันนี้พาคุณแม่มาด้วยใช่ไหม
ไปกัน ใช่ครับไปกันเลย เพื่อนเพื่อนครับ
คุณพ่อครับจะพาคิวไปไหนล่ะครับ
ครับ
วันนี้คุณพ่อจะพาลูกชายไป
ขึ้นเรือ
ฝั่งตรงข้ามอำเภอบางปะอินนะครับลูก เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กันดูว่า มันจะมีอะไรให้ลูกชายทานกันบ้างนะ
คิวเดาว่าต้องเป็นของชอบคิวแน่ๆเลยครับ
ชอบครับ
คุณแม่ครับ
ครับ
คุณแม่เคยข้ามมาไหม
ไม่เคยครับ ครั้งแรกเลยและเด็กๆอ่ะเคยมาไหมครับ
เคยเลยคร
เคยนะครัับ
บ
อ้าวมากับใคร
มากับคุณพ่อครับ
มา มาคน เดียว
ลูกๆครับ ที่นี่นะ สมัยคุณพ่อเป็นเด็ก คุณพ่อเคยปั่นจักรยานข้ามมาด้วยนะครับ
โอ้
อู
ยาวมันใหญ่มากเลยนะครับ
้
คุณพ่อปั่นข้ามมาได้ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ
คุณพ่อ
ครับ
เอาจักรยานใส่โป๊ะเรือครับลูก มาแล้วครับมา
อู้
เราจะข้ามเรือกันแล้วนะครับ
แล้ว
เพื่อนๆครับ ตอนนี้เอาขึ้นเรือ บก
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูวิวสวยๆกันนะครับ
ครับ ไปกัน
ลมเย็นมากเลยนะครับ
นะครับ น้ำมันขุ่นเยอะมากเลยครับ นั่นไง
อันนี้แม่น้ำอะไรคะพี่คิว
แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ครับ
อื
แม่น้ำเจ้าพระยามันใหญ่มากเลยนะครับ
ม
ครับ
แล้วก็วิวสวยด้วยใช่ไหมครับลูกอากาศด
ครับ
ครับ
ี
นี่ตอนคุณพ่อพาข้ามนะครับลูก เห็นไหมฝั่งตรงข้ามอ่ะจะเป็นพระราชวังบางปะอิน ฝั่งตรงข้ามก็คือจะเป็นร้านมองอำเภอ ในนี้มีรถเราแค่หนึ่งคันกับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
แล้วนะครับ ครับ
ครับ
นี่ก็จะถึงฝั่งแล้วใช่ไหมครับเด็ก
จะถึงแล้วครับ เราจะได้กินของชอบแล้วหรือเปล่าเนี่
ๆเต้นไหม
อยู
ย
เราจะไปตามหากุ้งแม่น้ำแก้ว
่เถอะ
ถึงแล้วเหรอคะคุณพ่อ
ครับ
แล้วก็ราคาเทียบท่าแล้วเหรอ
ใช่ครับตอน
ถูกมาก
เทียบท่าแล้วชนแล้ว
คุณคิว คุณคิวเห็นแล้วนะครับ อยู่ตรงนู้น ไม่ไกลไม่ไม่ไกลเลยนะครับ
นี่นะครับเราขึ้นแล้วนะครับ
ตอนนี้นะคะ เราจะเทียบท่า
ต่อกันเล
ขึ้นมาค่ะ
ย
ค่าข้ามกี่บาทคะคุณพ่อ
หกสิบหรือสี่สิบบาทไม่แน่ใจครับ
อืมแล้วจ่ายตังค์ตรงไหนคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้เราถึงร้านอาหารมองอำเภอบางปะอินแล้วนะครับ
ร้าน อำเภอเลยหน่อยนะครับ มันก็เลยจากรถไม่ได้
เดี๋ยวน้องคุณลงมาแล้วไม่ใช่เหรอครับเนี่ย เหลือแต่พี่
ข้างในนะครับว่าข้างในจะอร่อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
วันนี้พาคุณแม่มาด้วยใช่ไหม
ไปกัน ครับไปกันเลย
เจอกุ้งแล้วครับ
เราเจอกุ้งตัวเป็นๆแล้วนะครับตัวใหญ่มาก
เรามาเจอกุ้งกันแล้วนะ ใหญ่
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ไหมครับ
คุณ
อืม
อย่าเดี๋ยวมันกล้ามมันใหญ่มากเลยแต่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่
อันนี้ใครเขาเขาเขาตกเบ็ดมาใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
อืมอันนี้เราสามารถเลือกเองได้เลยนะ
ตักเองได้นะครับ เพื่อนๆครับเรามานับกันเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด พี่คิวช่วยนับหน่อย
<laughs> ดังๆ
ยี่สิบตัวครับ
ยี่สิบตัวครับ
ตัวละประมาณกี่โลฮะนี่ตัวใหญ่มากเลยเห็นไหมตัวเบ้อเร่อเลย
เสียตัวเบอร์เลย
อืม เนี่ยดูนะครับเพื่อนๆ
แล้ว
คุณเห็นมันสีส้มๆนะ
โอ้มองไปทีนี้มันสีส้มๆเนี่ย
อืมตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหมลูก
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
แล้วน้องควรจะกล้าทานเขาไหม อุณหภูมิเท่าไหร่ครับลูก โอ้โห สุดยอด
โหคุณร้อนกว่าพี่อีกอะ
ล้างมือด้วยครับ
น้องคุณบอกที่นั่งสิครับลูก เราเลือกที่นั่งตรงไหนครับลูก
คุณพ่อครับคิวถือกุ้งตัวใหญ่มากเลยนะครับ คุณมาดูกุ้งเร็ว
เออ
น้องคุณกลัวไหมครับ
กลัวครับ
เอ้ยกุ้งตัวใหญ่เลย กุ้งเนี่ยตัวใหญ่จริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ตัวละห้าขีดเลยนะครับ
ใช่ครับ ของคุณหนึ่งขีด
กลัวไหมคุณ
กลัวครับ
จับเนี่ย ตัวใหญ่ไหม
กลัว
นี่ดูกุ้งดิ้นครับลูก
ตัวใหญ่ครับอ่ะ
ดูกุ้งดิ้นเลย
เฮ้
เห็นไหม
ยกุ้งดิ้น
สดไหม สดไหม ตัวเป็น
สด
คือครับ
เลยเห็นไหม
มากเลยนะครับ
มาลองชิมกันเลยครับ
ของอีคิวเป็นตัวผู้นะครับ
ว้าว
เดี๋ยวเราหนีบกันแล้ว ใครจะชนะเนี่ยคุณ
คุณชนะแน่โอ้โห กล้ามตัว
อันนี้คือก้ามมันก็สามารถทานได้นะครับลูก
ใช่ครับ
เห็นไหม
ครับ
เขาไว้ทำอะไรกันลูก ก้ามอะเอาไว้ต่อสู้กันเห็นไหม
ต่อสู้กันครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆครับ ถ้าอยากกินก็มาได้นะครับ ที่มองอำเภอ
ของน้องคุณอะก้ามสีม่วงด้วยเห็นไหม
ใช่แล้วครับ แล้วกุ้งตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณพ่อจะให้เขาชั่งให้ดูนะครับว่าตัวหนึ่งอ่ะ
จะห้าขีด
กี่กิโลหรือกี่กรัมนะครับลูก
ใช่ครับ
คือครับ
ห้าขีดหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวของพี่คิวห้าขีด
ไหนน้องคุณลองชั่งสิเท่าพี่หรือเปล่าโอ้โห
หนึ่งขี
เท่าพี่เลย
ด
แสดงว่าน่าจะอร่อยทั้งคู่เลยใช่ไหมครับลูก
ครับ
โอ้หนึ่งขีด
ห้าขีด เพื่อนๆครับห้าขีด ก็เท่ากับห้าร้อยกรัมเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะ ประสานงานกันเสร็จแล้วก็ให้เขาไปทำ อาหารได้เลยใช่ไหมครับลูกแต่ตอนนี้คือโควิดเขาไม่ให้เราเข้าไปถ่ายทำข้างในได้
ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปนั่งรอทานกุ้งกันนะครับ
คือครับ
อุ้ยกุ้งน่ากลัว ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคุณ
เนี่ยเท่าแขนพี่คิวเลยเห็นไหมครับลูก
ครับ โอ้ยกล้ามตัวผู้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อของมันน่าจะกรุบน่าดูเลยนะครับ เห็นแล้ว
อันนี้ก็คือกุ้งแม่น้ำนะครับลูกที่มีชาวประมงหรือนักตกปลา นักตกกุ้งเขาไปตกที่แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับ
ครับ
ไหนแล้ว
มีเรือด้วยนะครับ
อันนี้เป็นเรือส่งของนะครับ ใหญ่มาก
เขาบรรทุกอะไรครับลูก
มันทุกของนะครับ
เช่นอะไรเอ่ย ทราย
ได้ไงเรือเรา
ทรายนะครับ
หินดินทรายน้ำตาลทราย
เพื่อนๆครับเราเห็นเรือเรานะครับนั่น
เรือเราเลยเหรอครับ
อันนู้นคนละลำเลยนะ นี่นะครับท่าที่เราข้ามมาหรือเปล่า โอ้
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะครับสำหรับร้านมอง
ใช่
พ่อปลา
หมอ
อำเภอบางปะอินนะครับ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาเสื
ปลาลากกล้วย
อ
ถ้าฟังมาเราก็จะเจอเลยใช่ไหมครับลูกร้านที่นี่ บรรยากาศ คุณบอกว่าเขามาส่งกุ้งนะคะ ไม่เขาเหมาเรือเที่ยวอย่างเงี้ยลูกเหมาเรือเที่ยว เหมาเรือเที่ยวยังไงใช่ไหมคุณพ่อ ใช่ไหมคะ เหมาเรือเที่ยว
ใช่
โอเคโอเค เยี่ยมไปแกะ เราได้กุ้งมา
แล้วก็มาเจอกุ้งแม่น้ำที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ
โล
มันเป็นกุ้งแม่น้ำที่มีอยู่ตามแม่น้ำนะครับ
โอ้โห
ใช่ไหมคุณ
น่ากิน
มีไหม
เนี่ย
มากเลย
เพื่อนๆครับ จุดเด่นของมันก็คือมันครับ เยอะมาก
ครับ
ตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ตาย ตอนที่มันยังไม่โดนย่างนะครับคือเห็นมันมันเยอะมากคิวก็เลยอยากกินนะครับ
ครับ
กล้ามก็กินได้นะครับ
ที่นี่อะไรสี่ตัวโลใช่ไหมครับลูกใช่ไหมสี่หรือสาม
ครับ แล้วมันมันเหลืองทองเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันเลยนะครับ
อ่านี่ครับ
ขอป้อนหน่อย
โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย
อืม นะคุณแม่ป้อนครับ
จะหันหน้าไป
อ่ะพี่คิวไปเดี๋ยวแม่ยกให้ครับอ่ะ โอเคครับ โอเคครับเราเราใช้มือเลยใช่ไหมครับใช่ไหมมันจะได้แบบว่าคลาสสิกนิดนึง
มาแบบไม่ได้ดูนะเดี๋ยวเรา
เนี่ยนะครับเนื้อมันใหญ่
ได้ครับ
อันนี้ถ้าดูเนื้อของมันเท่ากุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำตัว เลี้ยงธรรมดานะครับเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ
อืม อร่อย
แม่ครับ
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกิน
แม่ครับ
ครับ
เติมน้ำให้หน่อยครับ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อเติมให้ครับมือคุณแม่เปื้อนแล้ว กินให้หมดกันครับ เดี๋ยวคุณพ่อเติมให้ต้องเติมน้ำแข็งด้วย
ดูวิวข้างล่างกันนะครับ
ถ้าตอนกลางคืนน่าจะสวยดีนะ
เพื่อนๆครับ มีบ่อเลี้ยงกุ้งด้วยนะครับ
อืมอ่ะรีวิว
นี่คือบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ
เห็นป้ามอไซค์ที่เขาข้ามฟากใช่ไหมที่เรานั่งเรือมาเมื่อกี้นี้
นี่นะครับเรือที่เรานั่งมา แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคุณอย่าจับเดี๋ยว แล้วอีกฟากหนึ่งก็จะมีท่าน้ำนะครับ
เอาแม่ถ่ายให้มา อ่ะพี่คิวนั่งสิพี่คิวนั่งสิ นี่เห็นนี้อากาศดีใช่ไหมอ่ะนั่งกับพี่คิวหน่อยเร็วนั่งกับพี่คิวหน่อย
ไป
น้องคุณนั่งกับพี่คิวหน่อยครับ เร็วๆนั่งเร็วๆนั่งหล่อๆนั่งหล่อๆนี่อากาศดีบรรยากาศดี อากาศดีไหมคะพี่คิว
ดีมากเลยนะครับ
เราทานอาหารอิ่มแล้วใช่ไหมตอนนี้
สรุป ผมรู้แล้วนะครับว่าผมสามารถบรรจุกุ้งแม่น้ำยักษ์ไปได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ
ในท้องหนูเหรอลูก
ครับ
โอ้หันกล้องหันมามองกล้องด้วยมันจุได้เท่าไหร่นะครับ
สี่ตัว
โอ้โหน้อยไปหรือเปล่าสี่ตัว
ที่เราคุณจะลงไป แต่ถ้าไม่ถ้าสมมติกินแบบไม่มีน้ำจิ้มก็อาจจะประมาณสิบห้าตัว
อ๋ออันนี้มีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม
ก็เลยต้องกินน้ำเยอะๆเพราะเขามันเผ็ด